สวัสดีครับทุกคนวันนี้ป้าป้าจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้า ClockMirage ที่ถูกคาดการไว้ก่อนวางขายว่าจะมาแทนเจ้า Wizard Rod ที่เรานิยมใช้กันเลยทีเดียวครับเจ้าตัวนี้ และในตอนท้ายคลิปป้าป้าจะมีคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีเล่นเจ้า ClockMirage ตัวนี้ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดมาฝากไปครับเราไปดูกันเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PapaPayToys ตอนแรกเนี่ยป๊าป๊าตั้งใจว่าจะรีบทำคลิปเจ้า ClockMirage เนี่ยออกมาป๊าป๊าก็เลยไป pre-order จากประเทศญี่ปุ่น 2 กล่องนี้จะเป็นของล็อตญี่ปุ่นนะครับส่วน 2 กล่องนี้ก็จะเป็นของล็อตเอเชียเนี่ยต่างกันก็เห็นชัดอยู่ก็คือการมีสติกเกอร์นี้เหมือนที่ป๊าป๊าเคยอธิบายไปในคลิปเก่าเจ้า ClockMirage เนี่ยจัดอยู่ในตระกูล UX นะครับโดยมีชื่อเต็มว่า ClockMirage 965B เป็นเบประเภทสาย Stamina ไทยนั่นเองแน่นอนว่าถูกออกแบบมาเพื่อหมุนให้นานที่สุดโดยเฉพาะบิดก็ยังให้มาเป็นบิด B หรือบิดบอลเป็นตัวหมุนขวารหัสสินค้าก็คือ UX16 วางจำหน่ายวันที่ 11 ตุลา 2568 ที่เพิ่งผ่านมานั่นเองโดยราคาอยู่ที่ 490 บาทต่อกล่องจุดที่น่าสนใจของเจ้า ClockMirage เนี่ยก็คือปกติเนี่ยในกล่องสุ่มเนี่ยถึงแม้ตัวมันจะเหมือนกันแต่ว่าสต็อก combo เนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่เจ้ากล่องนี้เนี่ยสต็อก combo ทั้ง3ตัว3สีเหมือนกันหมดเลยครับใครเล็งสีไหนไว้ถ้าแกะออกมาแล้วได้สีที่ต้องการก็ถือว่าโชคดีสุดๆไปเลยครับตอนนี้ป๊าป๊ามีทั้ง4กล่องเรามาดูกันว่าป๊าป๊าเนี่ยจะแกะได้ทั้ง3สีไหมจาก4กล่องโดยเป้าหมายของป๊าป๊าเนี่ยคืออยากเก็บสะสมครบทั้ง3สีเลยและตัวที่ซ้ำ1ตัวเนี่ยก็จะเอามาเล่นจริงในสนามลูกๆป๊าป๊าถามทุกวันเลยว่าป๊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 าเมื่อไหร่จะแกะอยากเล่นแล้วอยากเอามาสู้กับ Wizard Rod แล้วไปครับเรามาลุ้นกันว่าป๊าป๊าจะได้ครบทั้ง3สีไหมหรือจะได้สีเดียวกันทุกกล่อง เริ่มจากแกะล็อตของญี่ปุ่นก่อนดีกว่าคือ combo มันเหมือนกัน ก็ไม่ต้องลุ้นกันมากลุ้นอย่างเดียวคือสีอย่าซ้ำคนเราอ่ะมันคงไม่ดวงซวยขนาดนั้นหรอกเนาะสีเดียวกัน4กล่องบ้าไปแล้วถ้าได้อันแรกนี่สีอะไร อันแรกก็ชิวๆก่อนเนาะไม่ต้องลุ้นมากเอาแล้วนะ1 2 3สีปุ๊บ สีดำน่าได้สีดำมาแล้วอันแรกเลยก็ตัวแรกแกะออกมาแล้วได้สีดำส่วนใหญ่ป๊าเห็นผู้ชายส่วนใหญ่เขาก็จะชอบสีดำกันเนาะเพราะสีอื่นมันสีสดไปนิดนึงแต่จริงๆบอกว่าสีอื่นก็สวยนะกรอบเสร็จแล้วสีดำครับสวยดีนะสีดำเนี่ยเท่ดีสีดำตัวที่1ผ่านไปแล้วไปครับกล่องที่2ครับไปแกะฝั่งฮ่องกงบ้าง อ้าวผิดด้านแกะฝั่งนี้ ถ้าส่วนตัวป๊าป๊าเลยอยากได้สีอะไรป๊าป๊าอยากได้เบอร์01ที่เป็นสีเขียวกับเบอร์03ที่เป็นสีชมพูคือป๊าป๊าว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันควรจะได้คู่กันเพราะว่าในส่วนของบิดกับ ratchet อ่ะเหมือนมันสลับกันอยู่ยังไงก็ไม่รู้ป๊าป๊าว่าถ้าเกิดเอามาผสมกันอ่ะมันจะสวยมาก2ตัวนี้ก็เลยอยากได้2ตัวนี้ครับเราไปลุ้นตัวที่2กันเอาแล้วนะ 1 2 3 4 ฮึบ สีชมพูได้มาแล้ว ตัวที่2นะครับ ได้เป็นสีชมพู ก็จะเป็นบิดบอลสีม่วง แล้วก็ ratchet สีขาว นี่เรียบร้อยแล้วครับ ประกอบนี่ได้สีชมพูครับ สวยอยู่นะ บิดจะเป็นสีม่วง ตัวที่2ผ่านไปแล้วครับ ตอนนี้ป๊าป๊าก็ได้มา2สีแล้ว ก็คือสีดำ02 กับสีชมพู 03 เหลืออีกตัวเดียวเท่านั้น ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จ นั่นก็คือตัวหน้ากล่องนั่นเอง ซึ่งตลอดที่ผ่านมาป๊าป๊าไม่เคยเปิดได้ตัวหน้ากล่องเลย ชักเครียดแล้ว ไป เราไปดูอันต่อไปกันครับ เรากลับไปที่ล็อตของญี่ปุ่นนะสีเขียวสีเขียว ขอสีเขียวเถอะ จะได้จบเลย ตัวสุดท้ายจะเป็นสีอะไรก็ได้ ไม่แคร์แล้ว ตัวสุดท้าย จะได้ไหม สีเขียวไหม สีเขียวแล้วจบเลยนะ 1 2 3 4 สีดำ นั่นไง เอาแล้ว กลับมาได้สีดำอีกแล้ว อย่าบอกนะ ไม่นะป๊าจะไม่ได้หน้ากล่องเลยจริงๆเหรอ กล่องสุดท้ายแล้ว คือไม่นะ ไม่ป๊าไม่ยอม ไม่ยอมแล้วทำไงได้ ดวงคนเรามันเกลือ <laughs> เอาละไปดูกันกล่องสุดท้าย หรือเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ว่าป๊าป๊าดวงเกลือดี ดูคนอื่นเขาเปิดกันได้ตัวหน้ากล่องกันง่ายๆ เอาละอันสุดท้ายแล้ว ขอสีเขียว ขอสีเขียว 1 2 3 คือสีเขียว เย้ ครบแล้วได้สีเขียวแล้ว แถมยังได้สีดำมา2ตัวภารกิจสำเร็จแล้วครับ เย้ ไม่ต้องไป F ในกลุ่มเพิ่มแล้ว นี่ครับ สีเขียวได้มาแล้ว สีเขียวสวยนะ เห็นไหมข้างล่างมันเป็นสีเหลืองเนี่ยเดี๋ยวป๊าป๊าลองเปลี่ยนตัวบิดดูนะที่ป๊าป๊าบอกว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันสลับสีกันอยู่ เห็นไหมครับ โอ้มันใช่อ่ะ มันควรจะอยู่ตัวนี้ใช่ไหม เห็นไหมมันแมทกันมาก เนี่ยก็เลยบอกว่ามันสลับสีกันอยู่หรือเปล่า เห็นไหมตัวนี้พอสลับสีอย่างเงี้ยก็สวยนะ เหมือนมันสลับสีกันอ่ะ2ตัวนี้ เรามาดูดีไซน์ของเจ้า ClockMirage กันนะครับ อันดับแรกเลยก็คือต้องดูจาก base ก่อน base ตัวเนี้ยที่เขาพูดกันว่าจะมีขอบเขี้ยวเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นแง่งอย่างนี้ครับ60 จุดต้องนับไหม เอานะ 1 2 3 4 5 โอเค60 ตัด พอละ <laughs> เอาเป็นว่าเชื่อเขาดีกว่าอย่าเสียเวลานับเลย มันจะช่วยกระจายน้ำหนัก เวลาตอนปะทะเนี่ยไอตัวเขี้ยวตรงเนี้ยมันจะช่วยลดแรงปะทะจากคู่ต่อสู้ได้ แล้วตัวมันยังช่วยในการกระจายน้ำหนักอีกด้วย ในส่วนตรงกลางเนี่ยครับ ตรงเนี้ยจะทำมาจากเรซิน และด้านนอกเนี่ยทำมาจากโลหะ นั่นหมายความว่า ในตัวส่วนของที่ทำจากโลหะ มันก็จะเพิ่มแรงหมุนบริเวณด้านนอกทำให้ ตัว ClockMirage เนี่ยเกิดการ spin และหมุนนานขึ้น รูปร่างมัน ก็คล้ายฝาน้ำอัดลมอยู่เนาะ ต่อมาในส่วนของ ratchet เนี่ยก็จะเป็น 965 จัดว่าเป็น ratchet ที่ค่อนข้างสูง และ ratchet เนี่ยเป็น O-type Pro Type ก็คืออย่างนี้ครับ ตรงที่ล็อกเนี่ยมันจะเป็นวงกลม ข้อเสียของ ratchet ประเภทนี้ก็คือ burst ง่าย จากที่วันนั้นตอนที่ป๊าป๊าไปแข่ง G2 เพื่อนๆก็เอาตัว ClockMirage เนี่ยมาลองเล่นกัน ปรากฏว่าแค่ shoot แรงๆอ่ะมันก็กลายเป็นกระสือไปเลยครับ ถอดหัวถอดตัวไปกันคนละทิศละทางเลย ซึ่งเวลาตอน shoot เนี่ย อาจจะต้องควบคุมแรงให้ดีหน่อย อย่า shoot แรงจนเกินไป ส่วนสุดท้าย bit ball เป็น bit ที่คนที่ชอบเล่นสาย stamina อยู่แล้วเนี่ยนิยมใช้ด้วยพื้นที่ตรงเนี้ยของปลายเนี่ยค่อนข้างกว้าง ซึ่งมันจะคล้ายๆตัวหนึ่งก็คือ Free Ball ตอนแรกเนี่ยป๊าป๊าเนี่ยเข้าใจผิดนึกว่า Free Ball เนี่ยเป็นตัว bit ball ซึ่งทรงมันคล้ายกันมาก อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าหยิบให้ดู นี่ สีเหลืองเหมือนกันเลย เห็นไหมอันนี้คือ Free Ball อันนี้คือบอลแทบจะเหมือนกันเลยครับทำให้คนอ่ะเข้าใจผิดได้ง่ายๆ โดยเฉพาะมือใหม่ตอนที่ป๊าป๊าเข้ามาเนี่ยป๊าป๊า แยกไม่ออกเลย 2 ตัวเนี่ยว่าอันไหนคือ Free Ball อันไหนคือบอลทีนี้เราไปดูน้ำหนักของ ClockMirage กันว่าแต่ละส่วนหนักเท่าไหร่กันครับป๊าป๊าจะไม่ชั่งทั้ง 3 ตัวนะ เพราะว่าน้ำหนักมันก็น่าจะใกล้เคียงกันดังนั้นป๊าป๊าจะเลือกชั่งแค่ตัวเดียวนะครับ base ของ ClockMirage น้ำหนัก 37.74 กรัม ratchet หนัก 4.48 กรัม bit หนัก 1.99 กรัม น้ำหนักรวมจะอยู่ที่ 44.26 กรัม ก็จบไปแล้วครับกับการชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นสังเวียน ต่อไปเรามาดูกันว่า stock combo ของเจ้า ClockMirage เนี่ยจะสามารถสู้ตัว meta ในปัจจุบันได้ไหม โดยการทดสอบป๊าป๊าจะเอา Shark Scale Wizard Rod และ Phoenix Wing ที่เป็น combo ที่ป๊าป๊าใช้อยู่ประจำเนี่ยมาสู้กับตัว ClockMirage โดยที่ ClockMirage เนี่ยยังเป็น stock combo อยู่ และหลังจากทดสอบ 3 ตัวครบเสร็จแล้วป๊าป๊าจะเปลี่ยนตัว ClockMirage จาก 965 เป็น 455 ตัวนี้ครับ เพื่อดูว่าถ้าเมื่อมันต่ำลงเนี่ยความสามารถหรือการ burst เนี่ยจะลดลงไหม เพราะว่าไอ้ตรงข้อต่อตรงเนี้ยถือว่าเป็นจุดอ่อนหลักของตัว ClockMirage ถ้ามันเตี้ยลงเนี่ยตัวที่จะมาเจาะเนี่ยเพื่อทำให้ burst เนี่ยถือว่ามีโอกาสน้อยลงมากๆ เรามาดูกันครับว่าการแก้ทางลักษณะนี้จะได้ผลกับ ClockMirage หรือเปล่า ไปดูการทดสอบกันครับ โชเบ โชบิด ready set 3 2 1 go shoot! ไม่กระสือแล้ว Ready set 3 2 1 go shoot! งั้นรอบนี้เอียงหน่อย โอเค ชนะ spin 2-1 3 2 1 go shoot!
อ้าวยังไม่แตะเลยฉลามจะลงไปเองแล้ว ยังไม่แตะกันเลย เอาแล้วเอาแล้วโอเค
First finish!
ชูเบ้ ชูบิด โอเค Ready set 3 2 1 go shoot เนี่ยต้องเอียงอย่างเงี้ยต้องเอียงอย่างเงี้ยมาสวยมาสวยอย่างเงี้ยมาสวย กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน ดูแข่ง spin กัน โอ้พอมันไปอยู่ใกล้ๆนี่เห็น มันทำให้ตัวมันอะต่ำ โอ้โหชนะ spin Ready set 3 2 1 go shoot เริ่มแกว่งแล้วเนี่ยเริ่มแกว่งแล้ว เอ้ยแพ้ 1-1 Ready set 3 2 1 go shoot เอ้โชเบ โชบิด Ready set 3 2 1 go shoot ป๊าก็ยังคงชูดแบบนอนไปอยู่ดีเพื่อเปิดหน้าเบสเข้าปะทะ ก็ถือว่าเทคนิคนี้เนี่ยใครที่ใช้ ClockMirage เนี่ยก็เอาไปใช้ได้ค่อนข้างดี อ้าวนั่นไง Ready set 3 2 1 go shoot อันนี้ป๊าป๊าตั้งใจหลบเต็มที่ไป ชนะ 2-1 Ready set 3 2 1 go shoot โอ้
Over finish!
จากการทดสอบมาเมื่อกี้ทั้งหมดก็คือในส่วนของ stock combo เนี่ย ClockMirage เนี่ยก็ไม่สามารถรับมือตัว meta ได้ ถ้าตัว meta เนี่ยเข้าไปเจาะตรงคอเมื่อไหร่ก็คือ ClockMirage นี้ถอดหัวเมื่อนั้นในส่วนของการสู้ stamina ของ Wizard Rod ถือว่า ClockMirage เนี่ยทำได้ดีเพราะว่าตอนที่ป๊าป๊ากับหม่าม้าเนี่ยสลับกันใช้ก็คือหม่าม้าเนี่ยมีแรง shoot ที่น้อยกว่าป๊าป๊าอยู่แล้วแต่ ClockMirage ที่หม่าม้าใช้ก็สามารถชนะ Wizard Rod ที่ป๊าป๊ามีแรง shoot มากกว่าได้นะครับเดี๋ยวการทดลองต่อไปก็คือป๊าป๊าจะเปลี่ยนตัว ratchet จาก 965 เป็นตัวนี้ครับ 455 เรามาดูการทดสอบต่อกันครับว่า เมื่อเปลี่ยนเป็น 455 แล้วในส่วนที่ต่ำลง 2 มิลเนี่ยมันจะลดการ burst ของ ClockMirage ได้ไหมครับเราไปดูการทดสอบกันต่อเลยครับเชเบ้ เชบิดตาแรกนะครับ ชุด ฟ้ายังคงชุดเต็มแรงเพื่อปะทะฉลามเปิดหน้าเข้าสู้ฉลามยังเฉียวๆตอนนี้ ClockMirage เตี้ยลง
Spin finish!
จะลงหลุมไหมเนี่ย
Spin finish.
ตาที่3 Ready set 3 2 1 go shoot ยังทำ burst ClockMirage ไม่ได้ครับ
Spin finish.
ตาที่ 4 ครับ ตาสุดท้าย Ready set 3 2 1 go shoot ต้องเอียงสู้อย่างเดียวเท่านั้น
Spin finish.
เพื่อความเป็นธรรมของ Shark Scale เมื่อกี้ดูเหมือนมาม่าอาจจะ shoot เบาไป เดี๋ยวป้าป้าจะเป็นคน shoot Shark Scale ให้สู้กับ ClockMirage ที่ใช้ 455 ดูอีกสักครั้ง เพื่อดูว่าสุดท้ายแล้วถ้า shoot ฉลามแบบแรงๆเนี่ยจะสามารถ burst ClockMirage ได้ไหม เราไปดูการทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ดูว่า Shark Scale ก็ยังไม่สามารถที่จะ อ้าวเรียบร้อย ก็จบการทดสอบไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า Shark Scale เมื่อ shoot แรงแล้วเนี่ยยังไงก็ตามสามารถที่จะเจาะตรงบริเวณคอของ ClockMirage ได้ ดูส่วนสูงนะครับ ที่เห็นจะเห็นว่ามันจะพอดีตรงบริเวณข้อต่อ เห็นไหมความสูงมันอ่ะอยู่ตรงระหว่าง blade กับ ratchet พอดีเลย ดังนั้นอ่ะเวลาพอมันตั้งตรงเมื่อไหร่เนี่ยถึงแม้เราจะปรับเป็น 455 แล้ว แต่ถ้าเจอ Shark Scale ที่ปรับใช้ 760 แล้วก็เป็น low rut เมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะไป เข้ามุมพอดีครับทำให้ตัว ClockMirage เนี่ย burst ง่ายมากๆ ก็ตรงตามที่ทดสอบเลย ต่อไปครับเราไปดูกัน ClockMirage ปะทะ Wizard Rod ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ClockMirage จะชนะ spin Wizard Rod อยู่ไหม Ready set 3 2 1 go shoot
Spin finish.
Ready set 3 2 1 go shoot ตาที่สอง Wizard Rod น่าจะไม่ไหวแล้ว เริ่มเอียงแล้ว แต่ว่า ClockMirage นี่ยังตรง อยู่เลย อ่ะ จบ Ready set 3 2 1 go shoot ใกล้จบแล้ว เอ้ย แต่เริ่มเอียง shoot เริ่มแตะกันแล้ว ขนาดเปลี่ยนเป็น 455 แล้วก็ยังถือว่าสูงกว่า เอ้ย อ้าว Wizard Rod ชนะ 3 2 1 go shoot ป้ายังแพ้ อยากส่งมาไปแข่ง G1 แทนป๊าป้ามากเลยเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับศึกชิงเจ้าแห่ง Stamina ก็ ClockMirage ก็ชนะเจ้า Wizard Rod ไป แต่ว่าการทดสอบเนี่ยมาม่าอาจจะ shoot เบากว่าป๊าป๊านะ ถ้าเจอคนที่มีแรง shoot เท่าๆกัน ผลอาจจะต่างออกไปนะครับ ต่อมาเรามาถึงตาสุดท้ายแล้วก็คือเจ้า Phoenix Wing ปะทะ ClockMirage เรามาดูการทดสอบสุดท้ายกันครับ Shoot โอ้ Phoenix Wing ตานี้วิ่งอย่างบ้าคลั่งจะลงหลุมเอง ยังไม่โดนอะไร อ๋อรอบนี้ดูเหมือนว่าพอ ClockMirage เปลี่ยน ratchet แล้วถ้าเทียบกับ Phoenix Wing ถือว่าความสูงพอๆกัน ชนะ spin ไป ตาที่2 Ready set 3 2 1 go shoot 2-0 Ready set 3 2 1 go shoot มีนา แล้วก็ทั้ง Attack ชนะไป 3-0 Ready set 3 2 1 go shoot First finish! 3 2 1 go shoot แล้วครับตาสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้ย First finish! 3-2 เกือบ extreme เนี่ย ข้อแนะนำสำหรับการเล่น ClockMirage ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด อันดับที่ 1 เลยก็คือเปลี่ยน ratchet จาก 965 เป็น 455 เพื่อลดโอกาสที่เบสของอีกฝ่ายหนึ่งจะเจาะเข้าตรงบริเวณคอของเบสและ ratchet ตรงนี้ ถือว่าตรงนี้เป็นจุดอ่อนหลักของ ClockMirage เลย ข้อ 2 ก็คือให้เอียงในการ shoot ClockMirage ในลักษณะแบบนี้ครับ เพื่อลดจุดปะทะบริเวณตรงนี้ให้เปิดหน้าเบสเข้าสู้ เพื่อลดจุดปะทะตรงนี้ข้อ 3 ภาวนาให้ฝ่ายตรงข้ามไม่อ้อมหลังมาเจาะตรงบริเวณด้านหลัง เพราะเมื่อไหร่ที่เข้ามาปุ๊บแตกทันที ถ้าทำตามทั้งหมดที่พูดไปแล้วเนี่ยแล้วผ่านเฟส1เฟส2ไปได้ ClockMirage เองเนี่ยก็จะสามารถที่จะชนะ spin ได้ครับ จากการทดสอบเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมว่า ClockMirage เนี่ย burst ง่ายขนาดไหน ขนาดช่วงปลายเกมที่แรงหมุนเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งน้อยแล้ว แต่ถ้ามันไปเจาะตรงบริเวณคอของ ClockMirage ClockMirage ก็พร้อมที่จะ burst ออกทันที ส่วนเรื่องที่บอกว่าการคุม ClockMirage เนี่ยจะต้อง shoot ให้เบาระดับหนึ่งอย่า shoot แรงจนเกินไปป๊าป๊าว่าเรื่องนี้ มันก็มีส่วนเขาที่จะเป็นความจริงอยู่ เพราะว่าเมื่อกี้ป๊าป๊าลอง shoot เล่นๆกับลูกครับ shoot แบบไม่มีตัวปะทะนะ มันก็ burst เองได้เหมือนกัน สรุปนะครับ ClockMirage ถือว่าเป็น Beyblade ตัวหนึ่งที่มี stamina สูงมาก แต่ข้อเสียของมันก็คือเรื่องของการ burst ถ้าใครเนี่ยชอบเล่นเกมที่ต้องการยืดเยื้อเป็นสาย stamina ตัว ClockMirage เนี่ยเป็นหนึ่งในทางเลือกที่จะต้องเติมเข้าไปใน deck แต่ว่าเพื่อนๆก็จะต้องรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นก็คือ ClockMirage เนี่ยมีโอกาสที่จะ burst ได้ ซึ่งการ burst ก็จะเสีย 2 แต้ม แต่ชนะ spin แค่ 1 แต้ม ดังนั้นใครที่จะใช้ ClockMirage เนี่ยจะต้องควบคุมเรื่องของจังหวะของการ shoot ให้ดีมากๆเลยครับ ถึงจะพาเจ้า ClockMirage ชนะ spin ได้สำหรับผู้เล่นที่เป็นสายแข่งขันป๊าป๊าคิดว่าตัว ClockMirage เนี่ยอาจจะไม่ถูกเอาไปใช้ใน deck ของคนแข่งที่เป็นประเภทจริงจัง เพราะว่าถ้าพิจารณาจากแต้มที่จะเสียและแต้มที่จะได้แล้วป๊าป๊าคิดว่าการกลับไปใช้ Wizard Rod เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีกว่าครับแต่สำหรับเด็กๆที่ชอบเล่นสาย
โอเค
stamina แล้วแรง shoot ไม่ค่อยเยอะ ตัว ClockMirage เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวที่เด็กๆเนี่ยชอบได้นะ เพราะตัวมันอ่ะเป็นตัวที่หมุนนานมากลุ้นมันแล้วดุดันตอนท้ายเกมที่เกิดการปะทะกันขึ้น ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆชอบที่จะเล่นสาย stamina เป็นหลัก ClockMirage ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เพื่อนๆควรจะต้องพิจารณา เอาละครับนี่คือทั้งหมดที่ป๊าป๊าได้ทำการทดสอบเจ้าตัว ClockMirage วันนี้ เป็นยังไงกันบ้าง ได้ข้อมูลกันไปครบถ้วนหรือเปล่าครับ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นบอกป๊าป๊าหน่อยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ป๊าป๊าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ขอตัวไปเล่น ClockMirage ก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ในที่สุดป๊าป๊าก็ทำลายคำสาปในการเปิดกล่องสุ่มได้แล้วป๊าป๊าไม่เคยเปิดได้ตัวหน้ากล่องเลย และตัว ClockMirage นี้เป็นกล่องสุ่มแรกที่ป๊าป๊าเปิดได้ตัวหน้ากล่อง ฮ่าฮ่าฮ่าหลังจากนี้ป๊าป๊าคงได้ตัวหน้ากล่องตลอดแล้วสินะ เอ๊ะ หรือเราคิดไปเอง